มาแพ็คของนะครับ ส่งให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ตามรายการเลยนะครับ ไล่ทีละหนึ่งรายการเลยนะครับ คุดห้านะครับ เพื่อนคุดห้า
อ้าวกล้องฉันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างในบอกแล้ว ฉัน
ครับ รีบแพ็คกันต่อให้เสร็จเลยนะครับ หกเหรียญร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหกเหรียญร้อย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตามด้วยหนึ่งเหรียญนะครับ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ ดังนี้นะครับ รายการก็สำเร็จแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ห่อไว้ในกระดาษรายการนะครับ ห่อไว้ในกระดาษรายการนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เอ้ย เอ สิบจุดเก้า นี้ไม่ใช่ครับ ขออภัย นี่ขออภัยนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ ห่อเลยนะครับ มันจะเป็นของเจ้าอื่น